ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ บ้านรางมอญ หมู่ที่ 3 ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ความต้องการของคนในชุมชนที่ต้องการแก้ปัญหาต่างๆ และพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น จึงเกิดการรวมตัวกัน แล้วใช้หลักบวร คือบ้านวัดและโรงเรียน มาแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน โดยร่วมกันกำหนดเป้าหมายในด้านความดีที่อยากทำ ปัญหาที่อยากแก้ รวมถึงการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนคุณธรรม โดยมีการติดตามประเมินผลและปรับปรุงแผนพัฒนาให้มีคุณภาพ ชุมชนเครือข่ายตามหลักบวร มีทั้งบ้านวัด โรงเรียน และส่วนราชการรวม 9 แห่ง และยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนอื่นๆ ด้วยชุมชนคุณธรรมต้นแบบหมู่บ้านรางมอญ ประกอบไปด้วยหลายชาติพันธุ์ เช่น ไทยพื้นบ้าน ไทยรามัญ ไทยทรงดำ วิถีชีวิตชุมชนหมู่บ้านรางมอญเป็นแบบเรียบง่าย เป็นวิถีชีวิตชนบททั่วไป วัดที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน วัดรางตันนินประดิษฐ์ โดยท่านพระครูสาครธรรมรัตน์ เจ้าอาวาสวัดรางตันนินประดิษฐ์ พระพุทธชัยมงคล หรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปประจำชุมชน กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาของคนในชุมชน ได้แก่ กิจกรรมสวดมนต์ ทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา ประจำทุกวันพระตลอดปี กิจกรรมสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี กิจกรรมหล่อเทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษา ณ วัดต่างๆ ในวันเข้าพรรษา กิจกรรมตักบาตรเทโวในวันออกพรรษา หรือวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และร่วมกันทำจิตอาสาพัฒนาชุมชน
สวัสดีครับผมสมพร จิวสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลหนองบัว หมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้าน รางมอญรางมอญก็จะมีจุดเด่นก็คือ มะพร้าวแปรรูป ส่งออกแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวก็มีพร้าวหอมคาเฟ่ ที่ หมู่3จะเป็นที่โดดเด่นในอำเภอบ้านแพ้วของเราอยู่
ร้านพร้าวหอมคาเฟ่ คาเฟ่ในสวนมะพร้าว บรรยากาศร่มรื่นสไตล์ธรรมชาติ ทางร้านยังนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาประกอบเป็นเมนูแนะนำ และเป็นอาหารขึ้นชื่อของท้องถิ่น เช่น กาแฟพร้าวหอม ผัดไทยเส้นน้ำมะพร้าว สุกี้เส้นน้ำมะพร้าว เป็นต้น
ว่าผัดไทยเส้นน้ำมะพร้าวครับเส้นน้ำมะพร้าวเนี่ย ก็จะทำมาจาก น้ำมะพร้าวโดยตรง 100% เลย เอามาทำเป็นเส้นครับแล้วก็เอามาผสมผสานกับ ฝีมือแม่ครัวในร้านนะครับเป็นสูตรของเราแล้วกันนะครับเป็นสูตรของเราแล้วกัน ส่วนเครื่องดื่มก็มีส่วนผสมของน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าวเช่นเดียวกันหลายๆเมนู ก็อยากให้ทุกท่านมา ลองชิมแล้วลองมาเที่ยวบ้านแพ้วดูครับกับพร้าวหอมคาเฟ่ครับ ขอบคุณครับ
ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนที่เชื่อมโยงกัน3เส้นทาง ได้แก่วัดหลักสี่ราชสโมสร แหล่งเรียนรู้การทำมะพร้าวสดส่งออกและพร้าวหอมคาเฟ่ การสืบทอดปณิธานแห่งองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้นำชุมชนได้ริเริ่มดำเนินโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นการเรียนรู้ด้านเกษตรกร ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการฝึกอบรมอาชีพตามวิถีชีวิตท้องถิ่น และนำมาสู่สินค้าที่ขึ้นชื่อในชุมชนได้แก่ มะพร้าว มะนาว ฝรั่ง มะพร้าวน้ำหอมแบบสด ถือเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่สร้างขึ้นของคนในพื้นที่ และเป็นสินค้าโอท็อปประจำชุมชน